ครับ สวัสดีครับ เรามาดู NSR Pro Arm กันนะฮะ รถคันนี้เก็บสภาพมาแล้วนะครับ เรามาดูเอกสาร เอกสารก็มีเล่ม มีชุดโอนนะครับ ภาษีขาดเกิน ชุดสีสีแดงทำใหม่นะฮะ สีเงาตาแตกนะฮะ อัดเลกเกอร์มาหนามาก ชุดสีสวยครับ ตำหนิชุดสีก็สติกเกอร์มันมีย่นๆอยู่นะฮะ น่าจะเห็นอยู่ คนทำอัดเลกเกอร์มาหนาหน่อย ตูดมด ท้ายเดิมมีให้นะ ท้ายเดิมสีแดงขาวมีให้นะ สีตรงนี้เลย สีใหม่เลย มีแถมให้ รถปี 40 นะฮะ ปี 40 NSR SP ตรงรุ่นนะฮะ ในเล่มเป็นสีส้มดำนะฮะ สีโครงก็พอใช้ได้ฮะ มีถลอกปอกเปิกนิดหน่อย มองเห็นหรือเปล่า เครื่องดีฮะคันนี้ เจ้าของแจ้งมาว่าเสื้อไม่ปอกด้วย แล้วก็มีหม้อน้ำมีเนียม ยางใหม่นะ IRC ใหม่เลยหน้าหลัง ท่อเลดกางเกงในไม่มีนะ แล้วก็เกียร์โยง ยางไม่ใหม่เลย IRC IZ S หรือเปล่า มีไฟเลี้ยวด้วยนะ ท้ายเดิมมีให้นะฮะ มีเบาะเดิม แล้วก็เบาะคนซ้อน แล้วก็ชุดสีเดิมนะฮะ ชุดสีเดิมสีนี้เลย แล้วก็บังโคลนท้ายป้ายทะเบียนมีให้นะ พักเท้าไม่มีให้นะฮะ เนี่ยท่อเลดออกซ้ายนะ ใสๆเลยไม่มีบุบ สีโครงจะช้ำนิดนึง ว่าคุ้มแล้วทรงสวยสีสวย แล้วก็บังโซ่ไม่มีนะ เฟืองตั้งโซ่ ก็เหลืออยู่ 2-3 ซี่นะ พอตั้งได้ ชุดบนก็มีปั๊มแต่งอะไรนี่ แบมโบ้ป่ะ มือคลัตช์สวิตช์ระบบไฟก็ติดทุกจุดนะฮะ มีแค่ไม่ติดไฟเบรกนะ มันไม่มีให้ต่อ ไฟเบรกไม่ติด วาล์วทำงานปกตินะฮะ แต่ดัง โอ้ย ออฟรัน สายวัดรอบ ไม่มีนะแล้วก็สายไม้ไม่มีไม่ได้ต่อมานะ ไฟเลี้ยวข้างซ้าย นะ ไฟเลี้ยวข้างขวา ไฟผ่าหมากอันนี้ก็ติดนะ เปิดไฟ ไฟต่ำไฟสูงก็ติด มีแค่ไฟเบรกนะไฟเบรก มันไม่มีสายต่อไฟเบรกไม่มี ไฟต่ำไฟสูงก็ติด เครื่องเงียบฮะ โอเคอยู่ฮะ เนี่ยวาล์ว ท่อเสียงใสๆเลย อยากจะเบิ้ลรอบตัดเลยฮะ <laughs> แต่มันดึกแล้ว เนี่ยสวยเลยทรงได้เลย เดินเบาเงียบนะแต่เบิ้ล มีเสียงนิดๆนะฮะ ขี่ดีอยู่ฮะรถ ราคาเปิดอยู่ที่ 13,900 บาทนะ โอ้ขอโทษนะผิด 39,500 บาทนะ 39,500 บาท เอกสารเล่มชุดโอนครบนะฮะภาษีขาดเกินรถอยู่จังหวัดสุรินทร์นะฮะจัดส่งได้ทั่วประเทศ เบอร์โทรก็ 0849086343 นะไลน์เบอร์นี้เลยนะฮะ จะแปะลิงก์เพจกันหน้า เฟซบุ๊ค ไว้ข้างล่าง ก็ทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้นะฮะ ผมว่ายางก็คุ้มแล้ว ยางหน้าหลังนี่ก็ เท่าไหร่นี่ 5-6 พันนะฮะท่อก็ เกือบ 5,000 แล้ว สีสดๆเลย จุดสีตำหนิอัดแลกเกอร์มาเยอะฮะสติกเกอร์มีย่นๆหน่อย มีท่อเดิมให้ด้วยนะท่อเดิม จุดสีท้ายเดิมสีนี้เลยทำสีมาพร้อมกัน แล้วก็เบาะ คนขับเบาะคนซ้อนแล้วก็บังโคลนท้ายแล้วก็ป้ายทะเบียน มีให้นะที่ไม่มีให้ก็คือพักเท้าหลังไม่มีแล้วก็บังโซ่ไม่มี เนี่ยหล่อไฟหน้าน่าจะเปลี่ยนมาใหม่ด้วยใสกิ๊กเลย ว่าหน้ามีเนียม โอเคประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ